<coughs> โอเคขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับในแง่ดีที่ทุกคนส่งมาขอบคุณแบบขอบคุณมากๆมากๆมากๆเลยแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมอาจจะไม่ได้ทำโดเรมอนเป็นหลักในช่อง <laughs> เปิดมาก็ตัดความฝันก่อนเลย คือว่าใช่คือช่วงนี้ผมก็อินโดเรมอนแหละ เลยทำออกมารัวๆแต่ผมก็บอกไปก่อนว่ายังไงสักวันผมก็จะไปสนใจเรื่องอื่นแทนผมก็คงไม่ได้ทำโดเรมอนไปตลอด แต่ไม่ต้องกลัวนะคือคอนเทนต์โดเรมอนช่วงนี้ก็คงไม่รีบหายไปไหนหรอกเพราะผมก็ยังอินกับโดเรมอนอยู่ภาคที่หลายๆคนขอไว้ก็วางคิวไว้เรียบร้อย รับปากว่าน่าจะได้ทำแน่ๆแต่ไม่สัญญานะ <laughs> พูดเผื่อไว้หน่อยเผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน ที่จะพูดไว้หัวคลิปก็มีเท่านี้แหละโอเคมาเข้าเรื่องเวลาคุณนึกถึงหนัง Remake คุณนึกถึงเรื่องอะไรครับ Resident Evil หรือพวกหนังแฟรนไชส์ดังๆ Transformer Godzilla แล้วถ้าเป็นการ์ตูนล่ะการ์ตูนดิสนีย์เองก็มีนะแต่อันนั้นก็ Remake เป็นคนแสดงซึ่งว่ะมันก็น่าคิดนะ โอเคกูไม่คิดละ <laughs> เมื่อกี้ลองคิดดูแป๊บนึงว่าดิสนีย์ถ้าเกิดว่ามัน Remake การ์ตูนเก่าๆตัวเองเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแอนิเมชันเปลี่ยนเรื่องราวแต่ว่ายังเป็นในรูปแบบการ์ตูนอยู่นะมันจะเป็นยังไง คิดไปคิดมาโอเค <laughs> หลังจากที่ได้เห็นมันทำเป็น live action แล้วกูว่าไม่น่าจะ work คิดแล้วอย่าทำเลย ของฝั่งฝรั่งเอาจริงก็คิดไม่ค่อยออกนะอันนึงผมนึกออกเป็น Pinocchio ที่ Guillermo del Toro เอามาทำเป็น stop motion แบบใหม่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาแบบจากค่ายหลักนะมันไม่ได้มาจากดิสนีย์ทางฝรั่งเขาไม่ค่อยหยิบการ์ตูนมา Remake เป็นการ์ตูนว่ะ ผิดกับอีกประเทศที่หยิบเอามาทำทั้งอีวา ที่ทำเป็นภาค Remake ฉายเข้าโรงที่ผ่านมาเร็วที่สุดก็ The One Piece ที่เขาจะทำใหม่เลยโดย Wit Studio Pokemon The Movie ภาคแรกที่มีมิวทูเอามา Remake ใหม่ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมนึกออกก็คือโดเรมอนนี่แหละที่มีการเอา movie ภาคเก่ากลับมา Remake บ่อยเหลือเกินน่าจะบ่อยที่สุดในทุกแฟรนไชส์ที่พูดไปก่อนหน้านี้แล้วแหละ โดยภาคที่ผมจะเอามานำเสนอนี้ก็เป็นอีกภาคที่เป็นการ Remake ภาคเก่าก็คือเก่ามากอะ1984มันก่อนผมเกิดอีกอะ แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสอันดีใช่ไหมล่ะที่จะหยิบเอาภาคนี้มาพูดพร้อมกันเลยกับภาคที่ผมโตมา กับ โดเรมอนท่องแดนเวทมนต์ และโดเรมอนตะลุยแดนปีศาจกับ7ผู้วิเศษ ผมถามก่อนเลยในตอนเด็กๆที่คุณดูเรื่องนี้คุณรู้สึกกลัวโลกปีศาจบ้างหรือเปล่าสำหรับผมจริงๆแล้วมันไม่ได้รู้สึกกลัวขนาดนั้นนะเพราะภาพที่เขาแสดงออกมามันไม่ได้ออกมาน่ากลัวขนาดนั้นหรือมันไม่ได้มีการดีไซน์ปีศาจที่ต้องการจะทำให้เด็กกลัวเท่าไหร่มันเป็นความรู้สึกแนวๆสิ้นหวังซะมากกว่า ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราสู้พวกปีศาจมันไม่ได้ ซึ่ง นี่ก็เป็นจุดแข็งที่ทำได้ดีทั้งสองภาค โมเมนต์ที่พวกโนบิตะแพ้หลังจากที่เตรียมการจัดการจอปีศาจแต่ทุกอย่างมันก็พังทุกคนทำได้แต่หนีไปตั้งหลัก สำหรับโมเมนต์นี้ผมเทความรู้สึกไปให้ภาค Remake เลย เพราะเขาขยี้เราได้ดีจากทั้งเพลงที่บรรเลงอยู่ภาพที่เขาแสดงทั้งสองภาคก็ฉลาดที่ให้เห็นแค่โนบิตะคนเดียวที่กำลังหนีการตามล่าแต่จะค่อยๆได้เห็นหรือได้ยินเสียงเพื่อนของตัวเองกำลังโดนจัดการไปทีละคนทีละคน มันเป็น moment ที่อ้างว้างและโดดเดี่ยวมากๆเลย มันเป็นจุดที่เพื่อนของตัวเองค่อยๆถูกเก็บไปทีละคนทีละคน แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะโดนเมื่อไหร่ มันเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของตัวละครที่จะหาได้ยากจากภาคอื่นๆทั้งสองภาคเองก็มีการแสดงภาพสื่อความหมายได้ดีในแบบของตัวเอง ในภาค Remake จะมีการแสดงภาพการดมกลิ่นของมังกร ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกปีศาจถึงสามารถระบุตำแหน่งของพวกใจแอนได้ แม้พวกใจแอนจะหายตัวอยู่ก็ตาม ผิดกับภาคเก่าที่มันจะเป็นการพูดออกมาจากปากตัวละครเลย หรือในภาคเก่าเองถ้ำที่มิโยโกะพาตัวโนบิตะไปซ่อน ก็มีลักษณะเป็นรูปมือประสานกัน คล้ายๆกับการอธิษฐาน ซึ่งมันก็สื่อได้ถึงการอธิษฐานของมิโยโกะเพื่อที่จะให้โนบิตะสามารถหนีรอดปลอดภัยจากพวกปีศาจได้ หรือหมายถึงความหวังสุดท้ายของพวกมิโยโกะที่ฝากฝังไว้กับตัวโนบิตะก็ได้ ซึ่งในภาค Remake เนี่ยมันจะไม่มี เพราะว่ามันจะเป็นแค่ถ้ำธรรมดาไปเลย แต่เขาก็เลือกที่จะทดแทนมันด้วยการขยี้ moment นี้จากเพลงและช็อต slow motion ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญที่สุดสำหรับภาค Remake แล้ว นั่นก็คือการขยี้ moment ในเรื่องนี่แหละ ในจุดนี้ผมก็ต้องขอชมในตัวผู้กำกับที่เพิ่มเติมเนื้อหาในส่วนของแม่มิโยโกะเข้ามา เพราะในภาคเก่าแม่ของมิโยโกะไม่มีการกล่าวถึงเลยในเรื่อง ตัวเมดูซ่าในภาคเก่าเองก็เป็นแค่ปีศาจตัวหนึ่งที่มาสาปให้พวกโดเรมอนกลายเป็นหิน แล้วก็หายไปเลยไม่มีบทบาทอีกเลยในเรื่อง moment ที่เราซึ้งๆกันของมิโยโกะกับแม่ในภาค Remake ไอ้นั่นคือคิดใหม่ทั้งดุนเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากนะ ที่จะคิดขึ้นมาใหม่ แล้วยังทำให้มันกลืนไปกับเนื้อเรื่อง โดยที่เราไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจหรือว่าติดขัดอะไรเลย เขายังขยี้ให้เรารู้สึกตามไปกับตัวละครได้อีก และเสริมเรื่องราวให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอีก เรื่องราวของแม่คนหนึ่งที่ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อลูก ภาค Remake ก็ยึดสิ่งนี้เป็นหลักสำคัญ และสร้างเป็นธีมเรื่องให้กับโดเรมอนภาคนี้ นั่นคือความรักของแม่ที่จะรักและคอยดูแลลูกตลอดไป มันแสดงออกมาเป็นภาพในช่วงท้าย ที่แม่ของมิโยโกะหลังจากที่จากไปแล้ว แต่จี้ห้อยคอของแม่ก็ยังอยู่ และจี้ห้อยคอของแม่เนี่ยที่ช่วยส่องแสงในการเติมพลังให้ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของแม่ ที่จะคอยปกป้องดูแล และโคจรอยู่รอบโลกที่เป็นตัวแทนของลูก มันเป็นความหมายลึกซึ้งอย่างสุดท้ายที่เขาอยากจะใส่เอาไว้ในเรื่อง แต่ว่าการจะเล่าเรื่องพวกนี้ มันเองก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ซึ่งในภาค Remake เองมันก็ยาวกว่าภาคเก่าอยู่ ถ้าให้นับมันก็ประมาณ 15 นาที แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นในภาค Remake ก็จำเป็นต้องตัดบางส่วนในภาคเก่าออกไป นั่นก็คือการผจญภัยในดาวปีศาจ การผจญภัยในดาวปีศาจถือเป็นอีกส่วนสำคัญในตัวเรื่องของภาคเก่า หลังจากที่พวกโนบิตะมาที่ดาวปีศาจและรอดตายจากแรงเสียดทานของชั้นบรรยากาศ พวกโนบิตะก็ต้องเจอกับความเย็นของพายุหิมะที่เกือบจะแข็งตาย และก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละครับที่ทำให้ผมได้รู้จักกับ hypothermia หรือภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ที่จะเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิในร่างกายของเราลดต่ำลงจนระบบทำงานในตัวผิดปกติ คือถ้าร่างกายไม่ได้ถูกกระตุ้นให้สร้างความร้อน เช่นการขยับตัว หรือการรักษาอุณหภูมิในร่างกาย เช่นการสวมเสื้อผ้าหนาๆ เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งพวกนี้แล้วหลับไปเฉยๆเหมือนพวกโนบิตะ ความหนาวเย็นก็จะส่งผลต่อระบบไหลเวียนเลือด หลอดเลือดก็จะหดตัวลง ชีพจรเต้นช้าลง อัตราการเต้นหัวใจลดลง จนกระทั่งหัวใจล้มเหลว แล้วก็ได้ตั๋วเที่ยวเดียวไปอยู่กับบรรพชนเลย ในทั้งสองภาคต่างก็เจอพายุหิมะเหมือนกัน และโดเรมอนก็จะเอาครีมตรงกันข้ามออกมาใช้เพื่อผ่านขั้วโลกไปเหมือนกัน แต่หลังจากนี้นี่แหละที่มันจะต่างกันออกไป ในภาค Remake จะเป็นการบินข้ามทะเล และส่งยานสอดแนมออกไป และพวกโดเรมอนค่อยขุดโพรงเข้าไปสำรวจในปราสาทของจอมมาร แต่ในภาคเก่า พวกโดเรมอนจะต้องเจอกับนางเงือกที่ใช้เสียงในการล่อลวง โชคยังดีที่เรามีเพลงของไจแอนท์ทำให้รอดมาได้ ต่อจากนั้นพวกโดเรมอนก็ต้องเข้าไปที่เมืองที่วนกลับไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่ามันดูเป็นเมืองตรงไหนนะ ต้องเจอป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ต้องผ่านสิ่งเหล่านี้ถึงจะได้เข้าไปในปราสาทของจอมมาร เมื่อเข้าไปถึงตัวปราสาท พวกโดเรมอนก็ต้องจัดการกับจอมปีศาจ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ยาก ไหม <laughs> มันคงยากแหละ ถ้าพวกโดเรมอนไม่ล่อเข้าไปอะที่มันดูง่ายเพราะพวกโดเรมอนใช้ของวิเศษทำให้หายตัวได้ ถ้าเป็นของภาคเก่าจะเป็นหมวกหินริมทาง แต่ของภาค Remake จะเป็นดาวล่องหน ซึ่งคุณสมบัติเหมือนกัน คือทำให้ล่องหนได้ แต่ทั้งสองภาค ก็ไม่สามารถกำจัดจอมปีศาจได้ในการต่อสู้ครั้งแรก ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่เขายังคงสิ่งนี้เอาไว้ เช่นเดียวกับความรู้สึกกลัวของพวกโนบิตะก่อนจะมาสู้กับจอมปีศาจ หลังจากที่ได้รู้ว่ามิโยโกะจะต้องไปดาวแห่งปีศาจ พวกโนบิตะทั้งสองภาคเลย ก็กลัวที่จะต้องไป ผิดกับภาคตะลุยอวกาศ คือถ้าเป็นภาคนั้นคงไม่ต้องชวนอ่ะ มันแทบจะไปก่อนมิโยโกะด้วยซ้ำมั้งแต่ในภาคนี้เขาแสดงให้เห็นถึงความกลัวของพวกเด็กๆ ในตัวของพวกโนบิตะ เพราะว่าการจะไปดาวปีศาจมันเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินตัวของเด็กพวกนี้ไปเยอะมาก พวกโนบิตะก็ยังเป็นแค่เด็กประถม เวทมนต์ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลย จะให้ไปสู้กับกองทัพปีศาจมันก็ไม่ไหว ซึ่งมันก็ถูกต้องในจุดหนึ่งที่เด็กพวกนี้ไม่ควรจะต้องมาแบกรับภาระของโลก พวกโนบิตะจะคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองก็ไม่ผิด เพียงแต่เรื่องก็ได้นำเสนอภาพของพวกโนบิตะเดินกลับบ้าน แต่ครั้งนี้มันกลับต่างออกไป ทางเดินกลับบ้านทุกๆวันของเด็กที่แทบจะดูเป็นภาพธรรมดาจนชินตา กลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวและไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กหรือใครก็ตาม ดาวปีศาจกำลังมาถึงโลก และโลกเองก็เกิดภัยพิบัติ พวกโนบิตะเคยมองว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินไปสำหรับตัวเอง เป็นเรื่องไกลตัวและไม่ได้สนใจมันเท่าที่ควร จนกระทั่งมันเริ่มส่งผลกับตัวเอง และโลกมันกำลังแย่ ดาวแห่งปีศาจก็กำลังเข้าใกล้โลกมาเรื่อยๆ ถึงแม้มันจะเป็นภาระหน้าที่ที่หนักหนาเกินตัว แต่จะให้ปล่อยเอาไว้โดยไม่ทำอะไรเลย มันก็ทำไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
นะจ๊ะ
พวกเองใจมันได้จริง โอ้ยจะร้องไห้ พวกโนบิตะก็ได้เดินทางไปดาวปีศาจพร้อมกันกับมิโยโกะ โดยเฉพาะในภาคปี 1984 เนื่องจากว่าภาคนี้ไม่มีมิโยโกะตัวปลอม ซึ่งผิดกับภาค Remake ที่มันจะมีทั้งฉากแอคชั่น และการเข้าไปหาวิถีปีศาจ ก่อนจะโดนหลอกจากมิโยโกะตัวปลอมที่เป็นเมดูซ่าแอบปลอมตัวมา ซึ่งจะส่งผลกับตัวเรื่องทำให้ไม่สามารถฆ่าจอมปีศาจได้ เพราะวิถีปีศาจมีไม่ครบ เนื่องจากถูกเมดูซ่าชิงไปก่อน แต่ในภาคเก่านั้นไม่มีวิถีปีศาจอยู่เลย มันเป็นคัมภีร์ม้วนเดียวที่จำเป็นต้องอาศัยการแปล แล้วมิโยโกะยังแปลไม่จบ ก็เลยไม่รู้ว่าหัวใจจอมปีศาจไม่ได้อยู่ที่อก ในส่วนบทบาทของเมดูซ่าในภาคใหม่นี้ ก็เป็นหนึ่งในการดัดแปลงที่ดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่เพราะมันมี part ที่เป็นแม่ของมิโยโกะแต่ part ที่เป็นของเมดูซ่าเอง pure ๆมันก็ทำได้ดีเหมือนกัน ตั้งแต่ฉากที่เมดูซ่าแอบปลอมตัวเข้ามา ตัวเรื่องก็เลือกที่จะโฟกัสสร้อยคอที่เป็นเครื่องหมายสำคัญในการแยกมิโยโกะตัวจริงกับมิโยโกะตัวปลอมที่เราอาจจะไม่ได้สังเกตในทีแรก หรือภาพสื่อความหมายตอนที่มิโยโกะตัวปลอมบอกว่าตัวเองเป็นเพียงแค่คนเดียวที่หนีรอดออกมาได้ แต่ภาพกลับตัดไปที่มิโยโกะที่กลายร่างเป็นหนูแทน
มีแต่ฉันเท่านั้นที่โชคดีแล้วก็หนีมาได้ แต่ว่าก็ถูกเจ้าปีศาจตนนั้นตามหาตัวอยู่เหมือนกัน
และจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลยก็คือ การเปลี่ยนมิโยโกะที่ถูกสาปจากแมวให้กลายเป็นหนู ซึ่งมันดูง่ายๆนะ แต่บอกเลยตรงเนี้ยแม่งโคตรยากเลย การจะใส่จุดหักมุมเข้ามาในเรื่อง แล้วให้มันกลืนไปกับในเรื่องแบบนี้ ถ้าคิดว่าง่ายป่านนี้ Snow White Live Action มันกลายเป็นหนังดีไปแล้ว <laughs> แต่มาแขวะนิดนึง เพราะว่ามันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการดัดแปลงแบบมีหัวคิดอะและเข้าใจในเรื่องที่ตัวเองกำลังทำอะมันจะมีผลลัพธ์ออกมายังไง กับการดัดแปลงที่แบบขอไปทีมันเป็นยังไง บทการปลอมตัวของเมดูซ่าเป็นการเขียนเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมด แต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันขัดกับตัวเรื่องเลย แถมมันยังเสริมเรื่องราวให้ดีขึ้นด้วยซ้ำไม่เหมือนไอ้เนี่ย <laughs> ซึ่งเข้าใจแหละว่ามันยาก มันขึ้นอยู่กับฝีมือ การจะใส่เรื่องมิโยโกะตัวปลอมเข้ามา ถ้าใส่ได้ไม่ดีเรื่องมันอาจจะพังไปเลยก็ได้ แต่เขาก็แก้เกมได้ฉลาด เพราะในภาคต้นฉบับมิโยโกะจะโดนคำสาปและถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแมว ซึ่งมิโยโกะในร่างแมว เมื่อไปหาพวกโนบิตะกับโดเรมอน ทั้งคู่ก็จะใจดี เปิดหน้าต่างรับเข้ามาได้ง่ายๆเลย ไม่ได้มีท่าทีรังเกียจ เพราะว่าตามนิสัย character ทั้งคู่ก็เป็นคนดีอยู่แล้ว และมันก็ใช้เวลาไม่นานเลย ที่จะรู้ความจริงว่าแมวตัวนั้นก็คือมิโยโกะที่ถูกสาปมา แต่เมื่ออยู่ในภาค Remake เรื่องเลือกที่จะเปลี่ยนให้มิโยโกะที่ถูกสาปกลายเป็นหนูแทน มันก็ได้เปลี่ยนหนังเป็นคนละเรื่องเลย เพราะโดเรมอนจะหาทุกวิถีทางเพื่อไล่หนูออกไป มันเลยสร้าง tension อะภาษาไทยคืออะไรวะ ความเข้มข้นของเรื่องอะ เพราะคนที่เคยดูภาคเก่า หรือเดาออกว่านี่คือมิโยโกะก็จะอยากให้พวกโดเรมอนได้รู้ความจริงสักที ส่วนคนที่ไม่รู้ก็จะอยากรู้ว่าความจริงว่าหนูตัวนี้คืออะไรกันแน่ คือแค่เปลี่ยนตรงจุดนี้จุดเดียว มันสามารถเพิ่มเนื้อหาเข้าไปในเรื่องได้เยอะมากๆ ไอ้ตรงจุดเล็กๆจุดเนี้ยคนเขียนส่วนใหญ่มักจะพลาดหรือลืม มันเป็นเหมือนกับเส้นผมบังภูเขา มันเป็นจุดเล็กๆในเรื่อง ที่ต้องเป็นคนที่มีกึ๋นเท่านั้นที่จะสังเกตเรื่องแบบนี้แล้วหยิบเอามาใช้งานได้อย่างเหมาะสมถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะได้ชื่อสโนไวท์มาจากวันที่นางเกิดนางเกิดท่ามกลางพายุหิมะ มันจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าจะให้พูดจริงๆ คนที่ควรจะได้รับเครดิตไปก่อนเลย ก็คือการวางเรื่องของอาจารย์ที่มันดีตั้งแต่ต้นฉบับแล้ว การโยน foreshadow รูปปั้นหินไว้ตั้งแต่ช่วงแรกของหนัง ถือเป็นการวาง foreshadow ที่ดีที่สุดของ The Movie ทุกภาคแล้ว มันยังเป็นหนึ่งในตัวอย่างให้กับ The Movie ภาคหลังๆ เช่น ภาคยูโทเปีย ที่จะมีการวาง foreshadow แบบนี้ไว้ใกล้เคียงกันเลย แทบจะเหมือนกัน แทบจะลอกมาเลยแต่ไม่ว่าภาคใหม่มันจะออกมาอีกสักเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ มันก็ยังสู้ภาคนี้ไม่ได้ อย่างหนึ่งเลยคือมันก็เป็น first impression แหละ เราไม่เคยเจอมุกนี้ในการ์ตูนโดเรมอนมาก่อน และพอเขาใช้ตามๆกันมา เราก็จะนึกถึงภาคนี้ก่อนเป็นภาคแรกอะการวางรูปปั้นหินที่จู่ๆพวกโดเรมอนก็ไปเจอตั้งแต่ต้นเรื่อง โดยมันจะบังเอิญยิ่งกว่าถ้าเป็นภาค Remake เพราะว่ามันจะทะลุหลังคาบ้านลงมาเลย มันสร้างปริศนาของเรื่องได้ดี แล้วชวนให้ติดตามมากๆ เพราะมันไม่ได้มีแค่รูปปั้นของโดเรมอน แต่มันยังมีของโนบิตะโผล่ออกมาด้วย ในภาคเก่าอันนี้ก็เป็นภาพเชิงสัญลักษณ์นะ เพราะตอนฝนตกมันจะเหมือนทั้งสองคนกำลังร้องไห้อยู่ เรื่องยิ่งโยนปริศนาเข้าไปอีก เมื่อรูปปั้นทั้งสองสามารถเข้ามาในบ้านได้ แถมท่าทางก็เปลี่ยนไปอีก คือพล็อตแบบนี้มันควรจะไปอยู่ในหนังสยองขวัญแล้วแหละ ลองคิดเป็นคนแสดงนะ เรื่องเปิดมาวันวันหนึ่งมีคนที่ไหนไม่รู้ส่งรูปปั้นหินหน้าตาเหมือนคุณมาที่บ้าน แล้วคุณก็วางมันไว้นอกบ้าน พอตกกลางคืน รูปปั้นหินขยับเอง เดินเข้ามาในบ้าน เพื่อที่จะเตือนเจ้าของร่างไม่ให้ทำเรื่องผิดพลาดที่สุดในชีวิต เอาไปตั้งต้นเขียนหนังสั้นได้นะครับ แล้วก็ยกแรงบันดาลใจให้อาจารย์เลย ในตอนที่เฉลยว่าพวกรูปปั้นนั้นก็คือโนบิตะในอนาคต ตัวอาจารย์เองก็เลือกที่จะปิดเรื่องนี้มาตลอดไม่เล่าถึงมันเลย จนกระทั่งโดเรมอนเริ่มย้อนเวลา เราถึงจะได้เริ่มปะติดปะต่อเรื่องได้ แต่ว่าการย้อนเวลาครั้งนี้ เราก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะไม่สำเร็จแน่ๆ เพราะเราเห็นผลลัพธ์ของมันมาก่อนแล้ว ไม่ว่ายังไงโนบิตะก็จะต้องเปลี่ยนโลกนี้เป็นโลกเวทมนต์ พวกโดเรมอนในอนาคตก็จะมาห้ามไม่ทัน แล้วไม่ว่ายังไงก็ตาม ตู้โทรศัพท์สมมุติก็จะถูกทำลาย เป็น canon event ที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ และมาก่อนกาลยิ่งกว่าเทเน็ตหรือสไปเดอร์แมน เดี๋ยวนะ นี่ตูกำลังพูดถึงการ์ตูนเวทมนต์แฟนตาซีที่มีปีศาจอยู่ในเรื่องนะทำไมมันไปไซไฟเฉยเลยวะ โอเค แต่ยังไงก็ตาม ตอนที่พวกโนบิตะย้อนเวลากลับมา เราก็ยังรู้สึกลุ้นไปกับตัวละคร ส่วนหนึ่งก็เพราะเราไม่รู้เลยว่าพวกโดเรมอนจะหายจากการเป็นหินได้ยังไง แล้วเรื่องมันจะเล่ายังไงต่อ ตรงนี้แหละที่เป็นอีกส่วนที่ภาค Remake ได้ดัดแปลงให้ดู make sense มากยิ่งขึ้น เพราะในภาคเก่า โดเรมอนจะไม่มีอาการเจ็บท้องจนต้องไปหาโดเรมี่ โดเรมอนเลือกที่จะเอารูปปั้นไปทิ้งไว้ที่เดิม และมันไม่มีร่องรอยหรือการ foreshadow ถึงโดเรมี่เลย ตรงนี้มันก็เหมือนดาบสองคม คือมันดีตรงที่เราเดาในเรื่องอะไรไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่ามันไม่ได้มีการหยอดโดเรมี่อะไรเอาไว้เลย เราก็คาดเดาไม่ออกว่าเรื่องมันจะไปยังไงต่อวะ จนกระทั่งโดเรมี่โผล่ออกมา ที่โดเรมี่มาช่วยโดเรมอนได้ ก็เพราะว่ามันจะมีของพิเศษอันหนึ่งที่ช่วยเตือนภัยอันตราย แล้วจู่ๆเครื่องมันดังขึ้นมา โดเรมี่ก็เลยกลับมาลองเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถามว่ามันได้ไหมมันก็ทรงดูแท้ๆหน่อยอะ <laughs> แบบแหมอาจารย์ ซึ่งในภาค Remake ผมชอบมากๆ ที่เขาเลือกที่จะเพิ่มเรื่องราวให้โดเรมี่มาช่วยโดเรมอนแบบมีเหตุผลมากยิ่งขึ้น เพราะโดเรมอนเอารูปปั้นหินใส่ไว้ในกระเป๋าสี่มิติ จนเป็นเหตุที่ทำให้ตัวเองต้องปวดท้อง และต้องกลับไปยังยุคอนาคตในศตวรรษที่ 22 และได้ไปเจอกับโดเรมี่แต่ตอนนั้นเองจู่ๆอาการก็หาย และโดเรมอนก็เลือกที่จะหนีการตรวจร่างกาย และมันก็ส่งผลให้โดเรมี่รู้สึกเคลือบแคลงใจกับอาการปวดท้องของโดเรมอน ไม่ใช่บางเรื่องที่แบบตัวร้ายอยากจะฆ่าตัวละครเอกแต่เลือกที่จะใช้แอปเปิลอาบยาพิษแทนที่จะใช้มีดเอาไปแทงมันตรงๆ และพอในภาค live action มันก็เลือกที่จะปล่อยปัญหานี้ไป ไม่ได้คิดเพิ่มเติมอะไรเลย โอเค กลับมาที่โดเรมี่ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของโดเรมอน โดเรมี่ก็เอาตู้โทรศัพท์สมมุติออกมา และก็สามารถแก้ปัญหาตรงหน้าได้เลยทันที ตรงนี้มันมีจุดน่ารักอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือภาคเก่าอ่ะ มันก็จะขึ้นว่าโดเรมอน The Movie จบแล้วจ้า อะไรอย่างนั้น แล้วภาค Remake อ่ะเขาก็ยังใส่มุกนี้เข้ามา ซึ่งมันดูน่ารักดีอ่ะ มันเป็นการ break the fourth wall ที่แบบไม่ค่อยมีภาคไหนทำกันเท่าไหร่ แต่โนบิตะก็เลือกที่จะกลับไปสะสางเรื่องที่ดาวปีศาจ เพราะการใช้ตู้โทรศัพท์สมมุติแล้วกลับไปที่โลกเดิม มันเป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ดาวปีศาจจะไม่ได้หายไป พวกมิโยโกะก็ยังคงติดอยู่ที่ดาวปีศาจ ตรงนี้มันอาจจะดูงงๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะพยายามเล่าให้มัน get มากขึ้น คือตอนแรกเรื่องจะเปิดมาด้วยโลกใบเดียว คือโลกที่พวกโนบิตะอยู่ แต่พอโนบิตะใช้ตู้สมมุติขอเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นโลกแห่งเวทมนต์ มันก็ได้มีโลกอีกใบหนึ่งถูกสร้างขึ้นมา ที่ทุกอย่างจะเหมือนกับโลกที่พวกโนบิตะอยู่ ต่างกันตรงที่โลกใบนี้จะมีการใช้เวทมนต์แทนที่จะเป็นวิทยาศาสตร์ มันเป็นอีกโลกคู่ขนานหนึ่งที่พวกโนบิตะเดินทางมา โดยใช้ตู้โทรศัพท์สมมุติ สังเกตได้จากในภาค Remake จะมีมิโยโกะในโลกดั้งเดิม แล้วก็จะมีมิโยโกะในโลกเวทมนต์ ซึ่งทั้งสองคนก็จะใส่ชุดคนละแบบกัน และต่างกันชัดเจน ถ้าสมมติให้โนบิตะใช้ของวิเศษ เปลี่ยนทุกอย่างให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม โนบิตะก็แค่กลับไปโลกเดิมที่เขาเคยอาศัยอยู่ แต่ทุกอย่างในโลกเวทมนต์ก็จะยังดำเนินต่อไป ตรงนี้มันเข้าใจได้ง่าย ๆ เลย ถ้าไปดูในภาคเก่า เพราะเรื่องราวของโลกเวทมนต์ทั้งหมด มันก็คือการ metaphor ของอาจารย์ ใช้ศัพท์ยากแล้วง่าย ๆ เลยก็คือ เวทมนต์มันคือตัวแทนหรือภาพสะท้อนของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในโลกของเรา อาจารย์แกสร้างโลกแห่งเวทมนต์ให้เหมือนกับกระจกสะท้อนโลกของเรา เวทมนต์ก็เหมือนกับเหรียญอีกด้านของเทคโนโลยี พรมวิเศษก็คือรถยนต์ ไม้กวาดในโลกแห่งเวทมนต์ก็คือจักรยานของพวกเด็กๆ ที่ขี่ไปโรงเรียน การเรียนเวทมนต์ก็เหมือนกับการเรียนวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ในโรงเรียน แล้วในเรื่องชิซุกะก็พูดเองว่ายุคแห่งปีศาจกำลังจะมาถึงแล้ว แล้วยุคแห่งปีศาจมันคือตัวแทนของอะไรล่ะ อ้างอิงจากที่เดคิซึงิพูดในช่วงต้น เวทมนต์ก็คือการยืมอำนาจจากปีศาจ มันก็สามารถเข้าใจได้ว่าการใช้เวทมนต์ในการทำสิ่งต่างๆ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีผลอะไรตามมาเลย และการใช้เวทมนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้โลกเข้าสู่ยุคแห่งปีศาจ เสมือนกับโลกของเราที่ใช้วิทยาศาสตร์เพื่อความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี จนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน แต่ว่าสิ่งพวกนั้นเองก็ส่งผลเสียต่อโลก มีการปล่อยมลพิษขึ้นสู่อากาศ สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง เกิดมลภาวะและภัยพิบัติต่างๆ แล้วคุณคิดว่ามันเหมือนกันไหมล่ะ กับการมาถึงของดาวปีศาจ ภาคตะลุยแดนเวทมนต์จริงๆแล้วมันก็คือเรื่องของกลุ่มเด็กๆที่ต่อสู้กับภัยพิบัติโลกร้อนแค่มันเอาความแฟนตาซีที่เรียกว่าเวทมนต์เข้ามาบังหน้าเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนดูภาค Remake คุณไม่ได้รู้สึกถึงสิ่งนี้มันก็ไม่แปลกคือพอฟังแล้วมันก็อาจจะโยงได้อยู่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าภาค Remake มันจะสื่อออกไปทางด้านนั้นขนาดนั้นมันก็ถูกครับเพราะในภาค Remake เขาปรับให้เวทมนต์มันคล้ายๆกับศาสตร์มืด หรือปีศาจมันก็เป็นตัวแทนของภัยพิบัติที่มันจะเกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัย ในเรื่องมันก็จะทรงการทำสัญญากับปีศาจเพื่อเติมเต็มความปรารถนาซะมากกว่าแต่สุดท้ายการทำสัญญากับปีศาจมันก็จะส่งผลเสียตามมา ในภาค Remake เหตุผลส่วนหนึ่งที่ดาวปีศาจใกล้เข้ามาที่โลกตัวละครในเรื่องก็บอกเองว่าอาจจะเกิดขึ้นเพราะ แม่มิโยโกะดันไปทำสัญญากับปีศาจเพื่อช่วยเหลือลูกของตัวเองเรื่องมันเลยจะบิดไปจากต้นฉบับหน่อยคือมันคล้ายกันนะแต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว มันยิ่งรู้สึกว่าไอ้ภาคใหม่นี้มันเป็นการดัดแปลงที่เจ๋งมากๆเลยมันจะมีภาคสงครามอวกาศจิ๋วที่เขาเอามาทำใหม่เหมือนกันแต่แบบเหมือนเดิมแทบทุกอย่างไม่มีการดัดหรือบิดอะไรเลยแต่อันเนี้ยมันต่างกันได้แบบเห็นชัดมันเป็นการดัดแปลงที่ผมอยากจะให้หลายๆเรื่องเป็นทีนี้มาที่เรื่องที่ผมชอบส่วนตัวสำหรับในภาคเก่าดีกว่านั่นก็คือ world building ของเรื่องอันนี้คุณจะลองคิดดูเล่นๆก็ได้นะคุณจะนำเสนอโลกแห่งเวทมนต์แบบเร็วๆคุณจะทำยังไงให้มันเห็นว่าแบบsetting โลกนี้มันเป็นโลกแห่งเวทมนต์นะคนหลายคนก็คงจะคิดเหมือนกันซึ่งในภาค Remake เองก็ทำนั่นก็คือการที่ให้โนบิตะได้ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติแต่ให้เห็นว่าพอมีเวทมนต์แล้วมันจะต่างกับโลกเดิมยังไงเราก็จะเห็นว่าการกินข้าวเช้าการเดินไปโรงเรียนการเรียนเวทมนต์ในแต่ละคลาสมันก็จะทรงประมาณแฮร์รี่พอตเตอร์การใช้ชีวิตประจำวันของคนบนโลกเวทมนต์ทำกับข้าวไปโรงเรียนวิชาเรียนคือมันก็ชัดเจนแหละแต่มันต้องใช้เวลาระดับหนึ่งถ้าจะให้มันเร็วและรู้สึกถึงความหลากหลายไม่ใช่แค่ชีวิตของนักเรียนประถมเป็นคุณคุณจะทำยังไง เขาเลือกที่จะนำเสนอโลกให้กว้างขึ้นผ่านโฆษณาซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยมันเป็นการนำเสนอที่รวดเร็ว และก็ขยายโลกไปพร้อมกันในระยะเวลาสั้นๆได้ มันก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีที่น่าจะต้องเป็นคนในสมัยนั้นที่จะนึกได้เพราะว่า ในสมัยก่อนทีวีมันเป็นยุครุ่งเรืองอะ นอกจากว่าคุณจะสงสัยว่าทำไมโลกเวทมนต์แม่งมีทีวีอยู่ในเรื่องได้วะก็สำหรับโดเรม่อน The Movie ตะลุยแดนเวทมนต์ก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่มี message เกี่ยวกับโลกร้อนจริงๆเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกภาคนี้เพราะผมคิดจะหลบไอ้เรื่องพวกนี้นะ แม่งหนีไม่พ้นจริงๆวะอาจารย์แม่งดักกูทุกทางเลย ตอนแรกผมก็แบบมีไซไฟอิงประวัติศาสตร์ที่เล่าเกี่ยวกับโลกแล้วต่อมาก็เป็นไซไฟอวกาศอ่ะอย่างน้อยภาคนี้แฟนตาซีเวทมนต์ตามหาข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจเกี่ยวกับเวทมนต์แต่ทำไมอยู่ดีๆมันกลายเป็นแฟนตาซีไซไฟที่เกี่ยวกับโลกอีกแล้ววะ <laughs> แต่ก็โอเคแหละเพราะเขาเลือกที่จะเบียดการนำเสนอและเราก็ยัง enjoy กับมันได้อยู่หลังจากนี้ก็จะเป็นข้อมูลเหลือที่ผมไม่รู้จะใส่ตรงไหนในคลิปแล้วเอาเป็นว่าถือเป็นของแถมของคลิปนี้แล้วกันมันจะมีความรู้สึกกับข้อมูลในเรื่องปนๆกันไปนะมีอยู่7อย่างซึ่งก็ตรงกับชื่อภาคพอดีเลยนะ7ผู้วิเศษโอเคอย่างแรกสัตว์ประหลาดที่เป็นพาหนะของพวกปีศาจในภาคเก่า มันจะมีรูปร่างเหมือนไดโนเสาร์ซะทั้งหมดเลย แต่ในภาค Remake เขาจะเปลี่ยนสัตว์ประหลาดพวกนี้ให้กลายเป็นมังกรทั้งหมดเลย อย่างที่ 2 ผมรู้สึกว่าชิซุกะภาคนี้เปลืองตัวมากเลย คือในเรื่องโนบิตะมันจะสามารถเสกเวทมนต์ที่ทำให้กระโปรงของชิซุกะลอยได้ ซึ่งมันเป็นมุกสมัยก่อน พอเข้าใจได้แหละ แต่ช็อตแบบนี้ไม่ต้องโชว์ก็ได้มั้ง อย่างที่ 3 ในภาคเก่าระหว่างทางที่พวกโดเรมอนเดินทางไปโลกปีศาจไอ้พวกนี้นอกจากมันจะแวะกินข้าวที่วงแหวนดาวเสาร์แล้ว มันยังมีการปูเสื่อปิกนิกนั่งจิบชากินข้าวที่โลกปีศาจด้วย <laughs> เหลือจะเชื่อเลยว่าใจพวกเองนี่มันได้จริง อย่างที่ 4 ภาคเก่าที่โนบิตะอยากมีเวทมนต์เพราะโนบิตะมันฝันและเพ้อว่าใช้เวทมนต์ได้เลยอยากจะมีเวทมนต์ใช้ในชีวิตจริงบ้าง มันจะไปละม้ายคล้ายกับภาค3อัศวินในจินตนาการ ที่เปิดเรื่องมาด้วยความฝันของโนบิตะเหมือนกันเลย อย่างที่ 5 ในภาคเก่าจะมี Easter egg ของปาแมนโผล่ออกมาด้วยในจอทีวี ส่วนในภาค Remake จะเป็นมามิที่โผล่มาเป็นการ์ตูนในทีวีแทน ซึ่งมามิเองก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่อาจารย์ฟูจิโกะแต่ง มีชื่อเรื่องว่ามามิสาวน้อยพลังจิต หรือเอสเปอร์มามิ แต่ในเรื่องมามิดูจะใช้พลังที่เกี่ยวกับพลังจิตมากกว่าเวทมนต์ อย่างที่ 6 โนบิตะตาค้างทั้งสองภาคเลยหลังจากที่ได้เห็นมิโยโกะแน่สิ ใครมันจะไม่ชอบสาว tomboy ใช่ไหมล่ะ <laughs> อย่างที่ 7 เหตุผลที่มิโยโกะไปโลกของปีศาจในภาคเก่าเพราะแค่อยากกำจัดจอปีศาจอย่างเดียว ส่วนภาค Remake การไปดาวปีศาจก็เพื่อจะช่วยพ่อของตัวเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายแถมอันนี้แถม ในตอนเปิดเรื่องของภาค Remake มิโยโกะในโลกดั้งเดิมของพวกโนบิตะจะสำรวจเจอกับดาวลึกลับที่มีลักษณะคล้ายกับหลุมดำกำลังเดินทางใกล้เข้ามาหาโลก แต่เมื่อโนบิตะเปลี่ยนเป็นโลกเวทมนต์ดาวลึกลับดวงนั้นก็จะถูกเปลี่ยนเป็นดาวปีศาจแทน แล้วหลังจากที่พวกโนบิตะจัดการกับจอปีศาจได้ไอ้ดาวลึกลับที่รูปร่างคล้ายหลุมดำมันก็จะหายไปเฉยเลย ไม่มีคำตอบในเรื่อง ไปลองหาดูก็ไม่มีใครตั้งทฤษฎีอะไรเกี่ยวกับมันเลย คือถ้าใครรู้คำตอบก็เมนมาบอกได้นะ หรือใครมีทฤษฎีที่น่าสนใจก็มาแบ่งกันได้ เพราะในเรื่องเองก็ไม่ได้มีเฉลยเอาไว้อย่างชัดเจน โอเค ก็นั่นก็คือทั้งหมดแล้วสำหรับโดเรมอนภาคนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่มีการ Remake ที่ดี และมีต้นฉบับที่ดี ทั้งสองภาคเองก็มี message ที่จะเล่าต่างยุคต่างสมัยกัน ที่ทำให้รู้สึกได้เลยว่าในสมัยก่อนนี้เขาคิดเยอะกว่าในสมัยนี้ <laughs> นั่นก็เป็นทั้งหมดแล้วที่ผมอยากจะพูดถึง ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนจบพลาดยังไงก็มาเม้นแก้ไขกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ครับผม